ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็น Pick A Card นะกับหัวข้อที่ว่า คุณกับเขาณตอนนี้นะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรให้รู้นะคะ ระหว่างคุณกับเขาณตอนนี้นะคะไพ่อยากจะสื่อสารอะไรให้รู้นะคะนะเป็น Timeless นะคะทุกท่านดูได้ทุกช่วงเวลาที่คุณต้องการหาคำตอบทุกครั้งที่คุณเจอคลิปนี้ ดูได้ทุกสถานะฟังได้ทุกสถานะแล้วก็ทุกกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลย มาดูกันว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ ไม่ว่าคุณจะมีประเด็น ไม่ว่าคุณจะคบกัน ไม่ว่าจะเพิ่งคบกันนะคะ หรือมีสถานะต่างๆนะคะ มาดูว่าไพ่อยากสื่อสารอยากบอกอะไรนะคะ เช่นเดิมนะคะทุกท่านนะการอ่านไพ่เป็นแบบโดยรวมนะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งอย่าไปตัดสินอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราเป็นอันขาดมันอาจจะเกิดหรือไม่เกิดอาจจะไม่ใช่เรื่องราวของเรานะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ ขอให้นึกถึงคนที่เรากำลังดิวอยู่ใครมีหลายคนก็วนไปหลายกองได้นะคะนะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะ หรือว่าสถานการณ์ตอนนี้ไพ่อยากบอกอะไรนะไพ่มีทั้งหมด4กองทุกท่านกองที่1ที่2ที่3ที่4นะคะ1 2 3 4นะคะลองเลือกดูว่าไพ่ต้องการสื่อสารอะไรช่วงนี้นะเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ มาดูกลุ่มที่1ก่อนนะคะ มาดูกลุ่มที่1ก่อนเนาะนะคะ ก่อนอื่นเราจะดูเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก่อนนะว่าตอนนี้สถานการณ์เรื่องราวความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าแล้วไพ่อยากจะสื่อสารอะไรมั่งนะคะ8เหรียญนะคะไพ่ The World นะคะ6ถ้วยค่ะ ไพ่ The Fool ราชาถือถ้วยนะคะ Devil 1ดาบ Hangman 1ถ้วยนะคะอ่ะ แล้วก็ Lover ผู้อ่านมองว่า คนที่เลือกกลุ่มที่1กองที่1นะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะตอนนี้นะคะ เป็นช่วงระยะเวลาที่คนสองคนนะคะกำลังตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีข้อแลกเปลี่ยนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะ คุณดิวกับใครก็ได้นะ ต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างอายุได้หมดเลยนะคะ และคนคนนี้นะคะค่อนข้างที่จะมีในเรื่องของการเดินทางบ่อยนะ คนที่คุณดิวอยู่ด้วย เป็นคนที่รักอิสระ เป็นคนที่มีอีโก้สูง เป็นคนที่มักจะตัดสินใจทำอะไรรวดเร็ว แต่เป็นคนค่อนข้างที่จะ มีคนแบบผ่านเข้ามาในชีวิตเยอะนะพูดง่ายๆคือเป็นดวงที่มีเสน่ห์นะคะ อาจจะอยู่ในกลุ่มของธาตุดินก็ได้คนที่คุณดิวอยู่ด้วยนะพฤษภกันมังกรได้หมดเลย หรือเมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะทุกคนนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ผู้อ่านบอกว่าณตอนนี้นะ มันน่าจะเป็นเรื่องราวของการเปิดใจคุยกันอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือมีในเรื่องของ การทบทวนความรู้สึกกันหรือเปล่าหรือมีเรื่องของการที่แบบปรึกษาหารือกันเกี่ยวกับในเรื่องของอนาคตร่วมกันหรือเปล่าคุณน่าจะสานสัมพันธ์กันมาสักระยะหนึ่งแล้วอาจจะมีสถานะแล้วก็ได้นะกลุ่มนี้นะคะอาจจะมีการพูดคุยกันว่าอ่ะเรามีสถานะเป็นคนพิเศษเป็นแฟนอย่างเงี้ยนะคะนะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนตรงที่ว่ามันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างนะที่คุณสงสัยหรือตัวเขาเองก็ยังสงสัยคุณนะอาจจะเป็นเรื่องราวของคนเก่าๆหรือเปล่าหรือคุณอาจจะไปเจอหรือเขาอาจจะไปเจอก็ได้ในเรื่องของคอมเมนต์ในเรื่องของใต้คลิปอะไรต่างๆนะคะที่คุณไปคอมเมนต์หรือที่คุณไปพูดไปคุยกันนะคะนะถ้าไม่ใช่คุณไปเจอก็เขามาเจอของคุณก็ได้นะคะช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวของการที่ว่าพูดอะไรไปก็ผิดหูผิดใจกันไปหมดเลยนะตรงนี้นะคะเหมือนกับว่าไม่ถูกใจทำอะไรก็เหมือนไม่ถูกใจไม่เหมือนแต่ก่อนเหมือนรู้สึกหงุดหงิดบ่อยนะคะนะ เหมือนช่วงนี้อาจจะห่างกันสักพักหรือเปล่านะคะแฮงแมนนะคะคนห้อยหัวนะห่างกันสักพักเหมือนทบทวนอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่านะคะเหมือนต้องการที่จะแบบ รู้หัวใจตัวเองหรือเปล่านะคะตอนนี้ว่าเอ๊ะเนี่ยสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นตอนนี้เราเจอกับอะไรนะคะหรือบางคนอาจจะเครียดเรื่องการงานหรือเปล่านะคะก็เลยเอาเรื่องความรักเนี่ยมาผสมผสานกันมันเลยทำให้แสดงออกทางสีหน้าทางอารมณ์ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเปลี่ยนไปนะคะเนี่ย ราชาถือถ้วยเนี่ยผู้อ่านมองว่าความรู้สึกนะคะมันก็ยังเหมือนเดิมนะเพียงแต่ว่าคนสองคนยังไม่เปิดใจนะคะในสิ่งที่แต่ละคนประสบปัญหามาอาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้แต่อาจจะระแวงกันว่าเป็นเรื่องของบุคคลที่3หรือเปล่านะคะเลเวอร์คุณยังรักกันอยู่นะตอนนี้นะคะคุณยังรักกันอยู่นะคะอ่ะสถานการณ์เป็นแบบนี้เรามาดูว่าแล้วไพ่อยากจะบอกอะไรมั่งนะคะนะไพ่อยากสื่อสารอยากบอกอะไร Hierophant นะคะ ราชาถือไม้เท้า1ดาบนะคะ1ไม้เท้านะคะ4เหรียญนะคะ1เหรียญ2ดาบ ไพ่เดทนะคะ1ถ้วยแล้วก็ Magician นะผู้อ่านมองว่าจากสถานการณ์หน้าไพ่นะเรื่องราวของคุณเนาะที่เล่าไปเมื่อกี้นะคะและไพ่อยากบอกอยากสื่อสารอะไรไพ่อยากบอกว่า เร็วๆนี้นะคุณกับเขาน่าจะมีการชวนกันไปในเรื่องของการทำบุญหรือไปในเรื่องของการพบปะนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือหรือเปล่านะคะบางคนอาจจะไปปฏิบัติธรรมไปถือศีลนะคะอาจจะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดต่างประเทศด้วยกันก็ได้นะคะมีเรื่องราวของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆร่วมกันอาจจะมีโปรเจกต์เรื่องของการงานนะอาจจะมีการขยับขยายนะคะตรงนี้เนาะหรือจะมีเรื่องราวของการที่ว่าปัญหาต่างๆคุณสองคนจะมีการตกลงว่าถ้าใครมีเรื่องอะไรเปิดใจคุยกันต่อไปมันจะไม่มีความลับนะคะนะจะให้สถานะกันมากขึ้นผู้อ่านมองนะคะเนี่ย เหมือนกับว่าตัวเขาเองก็ไม่มีใครคุณก็ไม่มีใครนะต่อไปก็คือวางใจนะคะในกันและกันแต่มันจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างคือความหวาดระแวงความหึงหวงนะความไม่เป็นตัวตนความไม่เป็นตัวเองนะคะจะเกิดขึ้นกับคนสองคนนะคะหนึ่งเหรียญนะคะแน่นอนว่า คุณกับเขาน่าจะมีความสุขเร็วๆนี้แหละเหมือนบางสิ่งบางอย่างมันลงเอยแล้วนะคะจักรวาลน่าจะจัดสรรให้คนสองคนนะคะน่าจะหากันเจอช่วงนี้นะคะแล้วก็เหมือนกับถามใจตัวเองว่ามันต้องไปต่อแล้วล่ะตอนนี้นะคะถึงแม้ที่ผ่านมามันมีความขัดแย้งในใจนะมันหาทางออกไม่ได้แต่สุดท้ายนะคนสองคนนะคะก็ให้คำตอบซึ่งกันและกันนะคะจะจบเรื่องเลวร้ายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเริ่มต้นใหม่เขาเรียกว่าถ้าห่างกันถ้าไม่ได้พูดคุยกันกลับมาคุยกันเหมือนกับเป็นการจบกับคนเก่าคนเก่าคือแฟนปัจจุบันนี่แหละแต่เริ่มต้นใหม่กับคนเก่านะคะ มันเหมือนกับว่า เริ่มต้นใหม่กับคนเดิมแหละแต่มันเป็นการพูดแบบเหมือนเชิงแบบแก้เคล็ดอะไรประมาณเนี้ยนะคะนะหนึ่งถ้วยนะคะจะมีเรื่องราวข่าวดีหรือเปล่านะคะมีการแบบพูดคุยในเรื่องของงานมงคลหรือเปล่านะคุณกับเขานะคะอาจจะมีการชวนกันไปหาญาติผู้ใหญ่นะคะ Judgment เนี่ยบอกเลยว่าเนี่ยไพ่เจ้ากรรมนายเวรนะบ่งบอกแล้วว่าคุณกับเขาน่าจะหนีกันไม่พ้นนะคะผู้อ่านมองว่าน่าจะมีแพลนในเรื่องของการย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือเปล่าการใช้ชีวิตร่วมกันหรือเปล่านะเร็วๆนี้เนาะ มาดูกลุ่มที่2ค่ะ นี่เป็นกลุ่มที่2ค่ะทุกคน สถานการณ์ความรักของคุณช่วงนี้เป็นยังไง Devil นะคะ ราชาถือถ้วยนะคะ1ดาบ8ดาบ2เหรียญนะคะ2ดาบ4ถ้วย Hierophant นะคะ3เหรียญสุดท้ายนะคะThe Emperor ผู้อ่านมองว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้นะคะจะมีความขัดแย้งในใจระหว่างคนสองคนหรือเปล่ามีการบล็อกกันหรือเปล่าตอนนี้นะคะเหมือนใครบางคนนะคะไม่อยากติดต่อไม่อยากสื่อสารนะคะอาจจะ message มาทักทายมาเหมือนหันหลังความสัมพันธ์หรือเปล่าตอนนี้เกิดการน้อยอกน้อยใจนะคะคุณน่าจะดีลกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่อยู่ในกลุ่มของธาตุดินพฤษภกันมังกรนะไพ่ Devil ขึ้นนะไพ่แห่งกิเลสตัณหาไพ่ปีศาจเนาะไพ่แห่งความลุ่มหลงนะคะเขาเป็นใครก็ได้นะต่างชาติต่างอำเภอต่างจังหวัดได้หมดเลยเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะเคยจบกันไปแล้วนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาในความสัมพันธ์อีกนะคะเนี่ยไพ่ Infinity นะกลับไปกลับมาอย่างนี้แหละนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปกลับกลับรักๆเลิกๆอยู่แบบนี้หลายครั้งแล้วหลายครั้งที่คุณต้องการถอนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะสองดาบนะขัดแย้งในตัวเองตลอดเลยเลือกไม่ถูกนะแต่มันเหมือนเป็นโชคชะตาคนสองคนนะคะมันน่าจะมีเรื่องราวของวิบากกรรมร่วมกันผู้อ่านมองแบบนี้นะคะไพ่ Hierophant นะ มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะตอนนี้อาจจะบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับในเรื่องความรักหรือเปล่านะคะนะ สามเหรียญนะคะอาจจะไปเจอข้อความเจออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะแล้วก็ไม่อยากจะให้เป็นเรื่องจริงนะคะสามเหรียญคือบุคคลที่3เข้ามาแทรกคุณน่าจะอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออาจจะอยากหาคำตอบอะไรหรือเปล่านะคะตอนนี้เนาะนะคะ สี่ถ้วยนะคะรู้สึกไม่พอใจในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเหมือนน้อยอกน้อยใจถ้าไม่คุณก็เขาแหละนะคะ The Emperor นะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาตอนนี้นะมันมีคนเข้ามาแทรกและคนที่เข้ามาแทรกก็เป็นคนที่มีอิทธิพลด้วยนะคะอิทธิพลในเรื่องของการงานอิทธิพลในเรื่องของความคิดนะอิทธิพลในเรื่องของการตัดสินใจนะตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแหละอึดอัดใจเรื่องของการทำงานด้วยและมีคนคนที่เข้ามาแทรกในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ถึงขั้นแบบชู้สาวก็ได้แต่อาจจะเป็นคนที่แบบแอบรักแอบชอบแต่มันมีแบบพฤติกรรมบางสิ่งบางอย่างนะทำให้เราแบบผิดสังเกตนะคะนะทำให้เรามองว่าคนของเราไม่มั่นคงแล้วล่ะตอนนี้นะ มาดูว่า คุณกับเขานะตอนนี้นะไพ่อยากสื่อสารอะไรให้รู้มันจะเกิดสถานการณ์อะไรนะ เหตุการณ์อะไรนะไพ่อยากสื่อสารอะไร สองถ้วยนะคะ เด็กถือถ้วย Tower 7เหรียญ5ดาบ7ดาบนะคะ The Emperor นะคะ1ไม้เท้า ราชาถือเหรียญสุดท้ายนะคะ10ถ้วยนะผู้อ่านมองว่า ไพ่อยากจะสื่อสารให้คุณทั้งสองคนได้รับรู้ว่าคุณกับเขาเป็นคู่กันหรือเปล่านะคะสองถ้วยโซเมต คนที่หากันเจอนะคนที่ใช่ของกันและกันหรือเปล่าตอนนี้นะคะนะ อย่าน้อยอกน้อยใจนะอย่างอนเป็นเด็กๆนะคะหนึ่งถ้วยนะคะรู้สึกแบบอึดอัดใจอะไรหรือเปล่าตอนนี้นะคะนะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นหรือเปล่าหรือจะมีเรื่องราวของข่าวดีบางสิ่งบางอย่างที่จบเรื่องร้ายๆและจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือเปล่านะคะตรงนี้เนาะนะคะเนี่ย7เหรียญนะคะมีงานมงคลงานเลี้ยงงานสร้างสรรค์หรืองานอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะมีการพบปะกับผู้คนนะคะในกลุ่มเครือญาติก็ได้เร็วๆนี้นะคะ5ดาบนะคะสิ่งที่คิดไว้ในเรื่องราวของคนที่แบบทำอะไรลับหลังนะคะมันจะเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างนะเร็วๆนี้จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆนะคะว่าใครกันแน่ที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะนะ7ดาบเนี่ยนะคะคนสองคนต้องฟันฝ่าอุปสรรคหน่อยนะช่วงนี้นะคะอาจจะมีคนคอยจ้องมีคนคอยพูดเข้ามาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ว่าเป็นไปในทางด้านลบนะไม่เหมือนไม่เห็นกับเราเหมือนไม่สนับสนุนไม่อะไรทั้งสิ้นพูดอะไรมาก็มีแต่ด้านลบกับเรานะคะนะต้องอดทนฟันฝ่าอุปสรรคไปนิดนึง The Emperor นะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะน่าจะให้พรคุณสองคนนะคะน่าจะเป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับความรักหรือเปล่านะคะเด็กถือไม้เท้าความมั่นคงในเรื่องของหัวใจความมั่นคงเรื่องของความรักมาแล้วนะ คนสองคนน่าจะเป็นคนที่ตามหากันเจอแหละนะคะราชาถือเหรียญแน่นอนนะคะความรู้สึกตอนนี้มันเต็มอิ่มแหละเต็มเปี่ยมไปแล้วนะคะนะเนี่ย10ถ้วยนะจะได้ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันหรือเปล่านะหรืออาจจะเดินทางไปหากันหรือเปล่าเร็วๆนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนาะเนี่ยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นเกี่ยวกับในเรื่องของครอบครัวนะบางคนนะอาจจะอยู่ด้วยกันบางคนถึงขั้น18บวกระวังมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะไพ่10ถ้วยไพ่ในเรื่องของครอบครัวเนาะ มาดูกลุ่มที่3กันค่ะทุกคน กลุ่มที่3นะมาดูกัน ราชาถือเหรียญ ราชินีถือเหรียญนะ3ถ้วย4ดาบ ราชาถือดาบนะคะ5ถ้วย3เหรียญ1ไม้เท้าไพ่เดอะฟูลแล้วก็ ราชินีถือดาบทุกคนนะคะผู้อ่านมองว่า คนที่เลือกกลุ่มที่3นะคะคุณน่าจะเจอเรื่องราวของ ใครบางคนนะในนี้นะคะเกิดความเข้าใจว่า เรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ คนของเราแอบไปคุยกับคนเก่าหรือเปล่าหรือคนที่เราดิวอยู่ด้วยเนี่ยสงสัยว่าคุยนะคะว่าอาจจะติดต่อกับใครสักคนนึงนะคะที่เคยคุยเคยสานสัมพันธ์นะมีการระแวงกันเกิดขึ้นนะคะ3ถ้วยอาจจะไปรับรู้ในเรื่องของการเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างนะเหมือนการที่แบบว่าคอมเมนต์กันไปคอมเมนต์กันมาอย่างเงี้ยนะคะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะคนของเราน่าจะไม่มั่นคงหรือเปล่านะคุณก็อีโก้สูงเขาก็อีโก้สูงนะคะเหมือนกับเนี่ย ราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญก็ไม่ยอมนะคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะเหมือนต่างคนต่างระแวงแต่ไม่ถามกันแล้วก็มีการแบบหันหลังคุยกันไม่ได้คุยกันนะคะเหมือนกับว่าส่งข้อความมาก็ถามคำตอบคำไม่เหมือนแต่ก่อนนะคะสี่ดาบเหมือนช่วงนี้ถอยคนละก้าวหรือเปล่านะคุณก็อาจจะถอยคนละก้าวเหมือนแบบอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะราชาถือดาบเขาเป็นคนพูดตรงพูดแรงบางครั้งนะคะพูดแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียใจ5ถ้วยตอนนี้คุณคิดถึงเรื่องราวเก่าๆสิ่งเก่าๆหรือคนเก่าๆก็ได้นะตอนนี้มันสถานการณ์มันเหมือนแบบ ตาลปัตรมันเหมือนชุลมุนไปหมดเลยตอนนี้นะคะสามเหรียญเข้ามาแน่นอนว่าคุณเชื่อว่าต้องมีบุคคลที่3เข้ามาแทรกในความรักความสัมพันธ์ทำให้เขาหรือเธอคนนั้นเปลี่ยนไปหรือเปล่านะคะเด็กถือไม้เท้าน่ะความมั่นคงในเรื่องของสถานะคุณยังไม่มั่นคงเลยว่าเขานะคะเลือกคุณหรือเปล่านะคะเป็นความลังเลใจ The Fool ตอนนี้คุณรู้สึกอยากจะอยู่โดดเดี่ยวอยากอยู่คนเดียวหรือเปล่าหรืออาจจะเป็นตัวเขาก็ได้ที่รู้สึกแบบนี้นะคะราชินีถือดาบนะคะ ระวังจะมีเรื่องทะเลาะกันเนาะช่วงนี้นะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของการพูดประชดประชันกันทำให้คนสองคนไม่เข้าใจกันและทำให้คนสองคนมีการห่างเหินกันหรือเปล่าตอนนี้นะคะคืออยากจะรู้ ปัญหาน่ะแต่ไม่ถามกันนะคะจะเจอสถานการณ์แบบนี้มาดูว่า ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณสองคนนะคะนะถ้าเจอสถานการณ์แบบนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไรกับคุณ สี่ไม้เท้านะคะ ไพ่ Death แล้วก็ไพ่ The World ไพ่ The Sun นะคะ10ไม้เท้า10ถ้วย High Priestess 1ถ้วย Hanged Man แล้วก็ The Empress โอ้ไพ่สวยนะคะผู้อ่านมองว่าไพ่อยากสื่อสารให้คุณทั้งสองคนได้รับรู้ว่าไม่ต้องไปฝืนความรู้สึกนะอยากทำอะไรอยากพูดอะไรนะคะอยากจะจัดแจงอะไรนะคะก็แสดงออกมาให้อีกฝ่ายหนึ่งได้รับรู้ได้เลยเช่นคุณอาจจะบอกว่าคุณอยากจะแต่งงานนะคุณอยากจะมีการมั่นหมายอยากจะไปบอกผู้หลักผู้ใหญ่พูดออกไปเลยบางคนนะคะเขาอาจจะเดาใจเราไม่ได้เนาะตรงนี้นะคะมันจะออกมาในรูปแบบไหนก็ช่างแต่ขอให้เราได้พูดได้สื่อสารนะคะผู้อ่านมองว่าน่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นหรือเปล่าเนี่ยสี่ไม้เท้าเนี่ยงานมงคลงานเลี้ยงงานสังสรรค์หรือจะมีการแบบพูดคุยกันถึงในเรื่องของเครือญาติหรือในเรื่องของการแบบผูกข้อไม้ข้อมือนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการที่ว่าคนสองคนถ้าทำงานอยู่ไม่ไกลกันมากอาจจะมีการย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือถ้าเกิดว่าอยู่ไกลต่างชาติต่างศาสนาเนี่ยผู้อ่านมองว่าน่าจะมีเรื่องราวของการเดินทางมาหากันหรือเปล่าว่าไพ่ The World มันขึ้นนะคะเขาอาจจะให้คำมั่นสัญญากับคุณหรือเปล่าหรือเขาอาจจะให้คุณแบบเดินทางไปหาเขาก็ได้นะ The Sun นะคะระวังนะคะถ้าใครที่แบบไปมาหาสู่กันนะคะไม่ได้ป้องกันนะคะอาจจะมีเรื่องราวของการกำเนิดบุตรได้นะตรงนี้การตั้งครรภ์ไม่พึงประสงค์นะเนี่ย The Empress นะคะนะจะมีเรื่องของงานมงคลเกิดขึ้นอย่างที่บอกเลยเนาะนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของการเปิดตัวเปิดใจนะคะนะทีนี้นะคะ High Priestess บอกได้เลยว่าอะไรที่เป็นความลับนะต่อไปจะถูกเปิดเผยให้หมดเลยนะคะหนึ่งถ้วยต่างคนนะคะต่างมอบความรู้สึกดีๆต่อกันนะมันจะมีเรื่องราวที่เป็นโมเมนต์ที่น่ารักนะระหว่างคนสองคนนะ Hanged Man นะคะให้ปล่อยในเรื่องของสิ่งที่มันติดขัดในใจเราอย่าเอามาใส่ใจอดีตคือปล่อยผ่านนะให้เริ่มต้นใหม่ปัจจุบัน The Empress ความสมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างความเป็นแม่ การตั้งครรภ์การมีบุตรหรืองานเฉลิมฉลองได้หมดเลยนะทุกคนนะจะเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะ ไม่ได้ตรงกับใครนะทุกคนอย่าไปใส่ใจนะ มาดูกรุ๊ปที่4กันค่ะ นี่เป็นกรุ๊ปที่4ค่ะ คุณกำลังเจอสถานการณ์อะไรนะตอนนี้แล้วไพ่อยากสื่อสารอะไร 7ไม้เท้านะคะ ราชินีถือดาบนะ6ดาบ1ไม้เท้านะคะ2ไม้เท้าไพ่ The Strength 8เหรียญ Magician นะคะราชาถือเหรียญแล้วก็สุดท้ายนะคะ Temperance ผู้อ่านมองว่าสถานการณ์ตอนนี้นะคะนะ คนสองคนห่างกันหรือเปล่านะคะอาจจะมีเรื่องของการงานเรื่องระยะทางเรื่องการสื่อสารที่มีปัญหานะอาจจะน้อยใจเรื่องของความใส่ใจเนาะอาจจะมีการห่างเหินกันนะคะบางคนอาจจะเพิ่งเริ่มคบกันก็ได้1ไม้เท้าขึ้นนะคะอาจจะมีการพัฒนาจากเพื่อนอาจจะมีการพัฒนาจากคนคุยธรรมดาเนี่ยนะคะแล้วก็ให้สถานะซึ่งกันและกันนะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่มั่นคงยังไม่แน่นอนหรือเปล่าตอนนี้นะคะอาจจะยังไม่ใช่ในเรื่องของคนที่ มีสถานะกันแบบตรงๆอย่างนี้เหมือนกับว่าเอาละมีความเป็นห่วงเป็นใยกันก็จริงแต่ว่ายังไม่เปิดเผยสถานะเนาะยังไม่บอกว่าคุณเป็นแฟนฉันฉันเป็นแฟนคุณอย่างเงี้ยนะคะ The Strength นะ บ่งบอกว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะเป็นคนที่อารมณ์ร้อนนะคะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะอยู่ในกลุ่มของ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะทุกคนนะคะ8เหรียญเข้ามานะคะ มีความเกี่ยวข้องในเรื่องของการงานด้วยหรือเปล่าการเงินด้วยหรือเปล่านะที่ความสัมพันธ์ของคุณสองคนนะคะมันมีการติดต่อมีการสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างเนาะนะคะทำให้คนสองคนนะคะบางครั้งมันเหมือนจะเป็นคนรักที่เปิดตัวเปิดใจแต่บางครั้งมันต้องเป็นรักในความลับหรือเปล่า Magician นะคะเนี่ยไพ่ Infinity นะ ก่อนหน้านั้นยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วแต่ย้อนกลับมาเหมือนเดิมนะคะ นี่ราชาถือเหรียญเขาชอบคุณนะคะเขาอยากดูแลคุณเหมือนคุณเป็นคนที่เติมเต็มความรู้สึกให้กับเขาหรือเปล่า Temperance เนี่ยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องราวการเดินทางการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างนะคนสองคนอาจจะห่างกันหรือเปล่าเนาะตอนนี้มาดูว่า ไพ่อยากสื่อสารอะไรต่อนะคะจากสถานการณ์ที่คุณเจอเนี่ยนะคะ ไพ่อยากสื่อสารอะไรต่อให้คุณได้รับรู้นะกลุ่มที่4นะ10เหรียญนะคะ3ดาบ4เหรียญ8ดาบนะคะแล้วก็ไพ่ The World 6ถ้วย8ถ้วย ราชาถือไม้เท้า The Empress แล้วก็สุดท้ายนะคะราชินีถือดาบผู้อ่านมองว่าไพ่ต้องการสื่อสารให้คนสองคนนะคะลดทิฐิลงนะคะลดอีโก้ลงทั้งคู่นะคะเขาก็อีโก้สูงคุณก็อีโก้สูงแล้วก็เปิดใจในเรื่องของบุคคลที่3นะคะเนี่ยมีการสงสัยซึ่งกันและกันเขาสงสัยคุณคุณสงสัยเขาว่ามีบุคคลที่3เข้ามาแทรกหรือเปล่าเนี่ยเปิดใจคุยกันหันหน้าคุยกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างคุยกันได้นะคะนะแล้วก็จะมีเรื่องราวของ8ดาบเข้ามาคือเหมือนจะมีการตกลงอะไรบางสิ่งบางอย่างว่า ไม่ควรจะมีเบอร์คนนั้นคนนี้ติดต่อเข้ามาควรจะบล็อกควรจะไม่มีไลน์คนนั้นคนนี้ไม่มีในเฟซในอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการพูดคุยตกลงกันแบบนี้นะเร็วๆนี้จะมีการเดินทางท่องเที่ยวด้วยกันหรือเปล่าถ้าเขาอยู่ต่างประเทศนะเขาอาจจะให้คุณเดินทางไปหาเขาหรือตัวเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณก็ได้6ถ้วยคนที่คุณดิวอยู่ด้วยเนี่ยเป็นคนอายุน้อยกว่านะคะแล้วก็เป็นคนค่อนข้างที่จะ เซนซิทีฟเรื่องความรู้สึกเนาะตรงนี้นะมันจะมีเรื่องราวของการเดินทางร่วมกันนะคะมีเรื่องราวของการพูดคุยมีเรื่องราวของการพบปะญาติผู้ใหญ่นะคะ8ถ้วยนะคะทุกสิ่งทุกอย่างนะที่คาดหวังไว้นะเหมือนกับว่าเอาละมันจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงนะบางครั้งนะมันอาจจะดีเลย์บางครั้งมันอาจจะไม่ตรงเวลาที่เราต้องการก็ได้หลายๆอย่างนะคะ ราชินีถือ ราชาถือไม้เท้าเนี่ยนะคะดูเหมือนว่าคนสองคนนะคะให้ความมั่นใจซึ่งกันและกันว่าเอาละคุณเป็นคนที่ใช่เขาเป็นคนที่ใช่ของกันและกันอย่างเงี้ยนะมีการเปิดเผยกันมากขึ้นนะคะ The Empress นะแน่นอนว่าความรักความสัมพันธ์มันจะลงเอยด้วยดีนะคะบางคนอาจจะมีการแบบมั่นหมายกันไว้ก่อนหรือเปล่านะคะราชินีถือดาบระวังนะคะจะมีคนที่มาพูดกันในกันแหน่เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณคนที่มาพูดก็จะเป็นเพศหญิงค่อนข้างจะเป็นคนที่มีอายุกว่าคุณหน่อยหนึ่งนะคะนะเอาละค่ะเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะทั้ง4กลุ่มเลยในสิ่งที่ ไพ่อยากสื่อสารก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนไม่ได้ตรงกับใครนะต้องขออภัยด้วยเนาะมันอาจจะไม่ถูกใจนะคะนะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านลองดูว่าท่านเจอสถานการณ์แบบนี้ไหมในช่วงนี้นะคะแล้วก็รอดูว่าถ้าเจอแล้วสถานการณ์มันจะตรงตามที่ไพ่บอกไหมนะคะนะ อย่างที่บอกนะทุกท่านนะอย่าไปยึดติดอะไรทั้งสิ้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเราไพ่เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะหวังว่าคราวหน้าได้เจอกันอีกนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ